โอเคนะครับผมนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมนะเป็นสูตร2ตัวล่างนะครับสถิติเข้ามาแล้วประมาณ6งวดนะครับ6งวดนะฮะ ก็ ผมคงคำนวณไม่พอนะครับผมนะ คำนวณให้ไม่พอเดี๋ยวผมจดเลขเด่นให้เลยแล้วกันนะทุกท่านนะ เดี๋ยวผมจดเลขเด่นให้เลยแล้วกันเพราะ ในสมุดเนี่ยเล่มเล็กไปนิดนึงนะครับผมคำนวณไม่พอนะฮะ7งวดนะครับ7งวดนะฮะเดี๋ยวมารอลุ้น งวดที่8กันนะครับงวดที่8ในช่อง YouTube เนี่ยผมก็ลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับสูตรนี้นะครับนะ เป็นสูตร2ตัว ล่างตรงๆนะครับก็เป็นสูตรหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับนะ จับคู่นะครับ2ตัว ล่างนะครับ ก็อีกคลิปนึงเนี่ยอีกคลิปนึงผมจะทำเป็น เลข5ตัวนะครับเลข5ตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะจับมาลงสมุดอีกทีนึงนะทุกท่านนะ ก็ท่านใดที่รอสูตรใหม่ๆก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับผมจะจับเลขที่อยู่ในใบกระดาษนะครับมาลงในสมุดก่อนนะครับผมนะ วันนี้นะครับ โอเคนะทุกท่านนะสถิติ7งวดนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเขียน เป็น อันนี้ไว้เลยนะ เป็นตัวเลขไว้เลยแล้วกันนะ จะได้ เร็วๆนะทุกท่านเนาะ ยังไงก็ดูว่าเป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะฮะทุกท่านนะ ก็สูตรเนี่ยสูตรที่เราทำมาได้ก็เป็นการคำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะครับผมสำหรับสูตรนะฮะที่ ทำมาให้นะครับเอาไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับผม ชอบตัวไหนชอบสูตรไหนนะครับลองจับไปดูนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมารับชมกันนะฮะสำหรับสูตรที่1นะครับผมนะสำหรับสูตรที่1งวดแรกนี้นะครับที่เราคำนวณได้หลัก10นะครับหลัก10เนี่ยจะได้2ตัวนะครับหลัก10นะครับผมเราเป็น9กับ0นะครับ9กับ0แล้วก็ สูตรหลักหน่วยเนี่ยได้เป็น7นะ8 2นะครับผมนะ7 8 2นะครับตรงนี้ ผมจับคู่ให้เลยแล้วกันนะทุกท่านนะ จับคู่ให้เลยแล้วกันนะเป็น9นะครับ97นะครับผม9 8 9 2นะครับ0 7 0 8แล้วก็0 2นะครับผมว่ามานั่งคำนวณให้ไม่ได้จริงๆนะครับผม กระดาษไม่พอเนาะ งวดแรกเนี่ยเข้าเป็น 07 นะครับผมที่เข้าไปเนี่ยนะครับ 0 กับ 7 7 กับ 0 นะครับ หลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ก็เป็น 2 ตัวตรงๆนะครับผมทุกท่าน เราจะจับมาลงกระดาษให้เนาะ ถัดมางวดที่2นะครับ งวดที่2นะครับผมนะหลัก 10เนี่ยได้เป็น 9 นะ กับ 0 นะฮะ ส่วนหลักหน่วยนะครับได้เป็น 3 นะครับ 4 5 นะครับ ส่วนจับคู่นะเป็น 93 นะครับผม 94 นะครับ แล้วก็ 98 นะ 03 นะฮะ 04 นะฮะ แล้วก็ 08 นะครับผม ส่วนเลขงวดนี้นะออกเป็น 03 นะทุกท่าน เลขงวดนี้ออกเป็น 03 นะครับ ก็เข้าไปนี่นะตรงๆนะครับ นะ งวดนี้นะครับ งวดที่ 1 มิถุนายนนี่ก็ขอให้มาต่อนะครับ ขอให้มาต่อแล้วกันนะสำหรับสูตรนะครับ แต่สูตร 2 ตัวเนี่ย สูตร 2 ตัวที่ผมทำให้งวดนี้นะครับ เลขชนกันเยอะมากนะทุกท่าน เลขชนกันเยอะมากนะ ยังไงเดี๋ยวผมจะจับ จะเอามาชนให้ดูอีกทีนึงเนาะ เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับผมนะ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เอาไว้เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูงวดที่3กัน งวดที่3เนี่ยหลัก10นะครับ ได้เป็น1นะครับผม 0 กับ1เนาะ ส่วนหลักหน่วยนะฮะ หลักหน่วยได้เป็น 9 นะครับ 04 นะครับผม 904 นะครับ จับคู่กันเป็น 0 9 นะครับ 0 0 แล้วก็ 04 นะฮะ 19 นะฮะ 10 แล้วก็ 14 นะครับผม ออกอะไรเอ่ย ออกเป็น 10 นะครับงวดนี้นะฮะ นี่นะครับ เป็น 10 นะครับผมนะ ก็เข้าไปนะตรงๆนี่นะ อันนี้สูตรนี้เราคำนวณไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกท่านนะ เราไม่ได้มาเขียน <laughs> มั่วๆนะครับ ก็ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมเอาสูตรให้ดูนะ ท่านใดที่อยากได้ชมรับชมสูตรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะสำหรับงวดที่4นะงวดที่4เนี่ยเป็น4นะครับ กับ5นะ เลขที่เราคำนวณได้ ถัดมาหลักหน่วยนะครับ ผมนะเป็น7เนาะ 7 8 2 นะครับผมนะส่วนจับคู่กันนะครับเป็น 4 7 นะครับ 4 8 นะครับ แล้วก็ 4 2 นะฮะ 5 7 นะครับผม 58 นะครับ แล้วก็ 52 นะครับผม ส่วนงวดนี้เลขที่ออกเนี่ยออกเป็น 58 นะครับผม 58 นะ เข้าไปตรงๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับงวดที่5เรา งวดที่เท่าไหร่ งวดที่4หรืองวดที่5เป็นงวดที่4เนาะงวดที่4นะครับพอดี ตรงนี้เราไม่พอนะครับ งวดที่4นะถัดมาเป็นงวดที่5นะครับงวดที่5เนี่ย เลขคำนวณนะครับหลัก10ได้เป็น9นะครับกับ0นะ9กับ0ส่วนตรงนี้ได้เป็น9เนาะ แล้วก็0 4นะครับ งวดนี้ นะฮะ งวดนี้90เหมือนกันเลยทุกท่าน สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจับคู่แป๊บนึง99 90นะครับผม แล้วก็94นะครับ09นะครับแล้วก็00นะฮะแล้วก็04นะครับผม งวดนี้นี่ออกเป็น09นะครับ งวดนี้เลขเขามาเหมือนกันเลยนะฮะ มาเหมือนกันเลยเนาะ45อันนี้00 10เอ้า10นะฮะ10ผมไปวง9ใช่10นะครับถ้าเลขตรงกันนี่จะมานะฮะ นะครับอันนี้ก็ตรงกันนะเลข0นะครับเลข0เนี่ย ตรงกันนี่ก็มาเหมือนกันนะ อันนี้ก็ตรงกันทั้ง2ตัวเลยนะครับ เป็น0990นะผมวงไม่ถูกเลยนะฮะ นี่นะครับ0990มาหมดเลยนะตรงนี้ โอเคนะครับ ถัดมานะครับถัดมาเป็นงวด ที่ผ่านมานะครับผมนะที่เราคำนวณได้นะครับเป็น0นะครับ กับ1นะครับแล้วก็5นะฮะ6 0นะครับ จับคู่กันนะเป็น0นะครับผม5นะครับ0 6นะครับแล้วก็07นะ15นะครับ16แล้วก็10นะฮะเอาอันนี้ผมเขียนผิด เนาะ ใช่หรือเปล่าเป็น00นะครับ00ก็งวดนี้ เลขที่ออกเนี่ยเป็น0นะครับ06นะครับ เลข0นะฮะก็ชนกันนะทุกท่านนะ เลข0ก็ชนกันนะ0ก็ชนกันนะครับก็มานะฮะเนี่ย ชนกันแล้วก็จะมานะครับผมนะนี่ เห็นไหมครับสังเกตไหมครับเนี่ยถ้าชนกันแล้วจะมาเนี่ยอย่างคู่นี้นะครับเนี่ยคู่นี้นะครับที่ชนกัน ผมจะเขียนยังไงดีเนี่ยให้แบบมองเห็นชัดๆนะฮะเพราะว่ากระดาษไม่พอจริงๆนะครับกระดาษไม่พอจริงๆ06เนี่ยนะครับ เนี่ยเลข0เนี่ยก็ชนกันนะครับก็เลยก็มานะครับอันนี้ก็ชนทั้ง9ทั้ง0นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูงวดนี้กันนะครับว่า งวดนี้เนี่ยจะไปชนเลขอะไรหรือเปล่านะฮะชนเลขอะไรหรือเปล่านะเดี๋ยวมารับชมกันเลยนะก็มาดูวิธีคำนวณกันด้วยนะทุกท่านนะสำหรับสูตรนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับสูตรหลัก10นะครับผมนะเราใช้เป็นหลักแสนนะครับบวกหลักร้อยนะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยนะครับถัดมาบวกหลัก10นะครับผมนะ4ครั้งนะครับแล้วก็บวก3ตัวนะครับครั้งที่1เนี่ยเป็นหลักร้อย2ครั้งหลัก10 2ครั้งนะครับผมแล้วก็บวก1คงที่นะฮะถัดไม่ใช่1คงที่นะพอผลได้ผลลัพธ์แล้วก็นำมาบวก1คงที่นะครับถัดมานะครับถัดมาเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับสูตรหลักหน่วยเราใช้เป็น หลักพันนะครับ2ครั้งบวกกับหลักร้อย2ครั้งนะครับแล้วก็นำมาบวกกับหลักนะสำหรับงวดนี้นะเป็นงวดประจำวันที่1นะฮะมิถุนายน 2565 นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาคำนวณกันเนาะว่าตรงนี้ได้เป็นเลขอะไรนะครับ ขีดตรงนี้ไว้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมลืมขีดตรงนี้ไว้อีกครั้งหนึ่งนะวิธีคำนวณนะครับอันนี้เป็นหลัก10นะเผื่อท่านใดที่จดสูตรไปนะครับแล้วเราคำนวณไม่ถูกนะฮะตรงนี้เลข1เนี่ยหลักแสน2ครั้งนะแล้วก็เป็นหลักร้อย1ครั้งนะครับ ถัดมานะครับหลักหน่วยนะครับผมนะหลักหน่วยนี่ใช้เป็น1ครั้งนะครับแล้วก็หลัก10นะ4ครั้งถัดมาเป็น3ตัวครั้งที่1 2อันนี้ก็2นะครับโอเค ก็ตามนี้นะฮะตรงนี้เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะทุกท่านนะ ก็เราใช้เป็น1บวก1นะฮะ1บวก1ได้เป็น2นะครับ2บวก2ได้เป็น4นะครับผมนะ4นะครับ4บวกด้วย4บวกด้วย2 2ครั้ง4บวก4เป็น8นะทุกท่านเนาะ8นะครับ8บวก4เป็น12 12 12บวก4ได้เป็น16นะครับผมนะ ได้เป็น16นะครับสำหรับสูตรหลัก10นะฮะ เลขเด่นที่เราได้ก็จะได้เป็น6นะทุกท่านนะ6ตรงนี้นะครับอย่าลืมนำมาบวก1คงที่ด้วยนะครับผมนะ6บวก1คงที่ก็ได้เป็น7เนาะ โอเคนะครับส่วนสูตรหลักหน่วยนะครับเราใช้เป็น5บวก5ได้เป็น10บวก1เป็น1อันนี้นะ6 1 6 6 2 12 6 3 18 18บวก1เนาะเป็น19นะเป็น9นะ9บวกด้วย6นะครับเป็น15นะครับ15ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น15นะครับตรงนี้ เราก็ใช้เลข5มาวางไว้เลยนะว่านะ5ตรงนี้นะครับ5ตรงนี้บวกด้วย1คงที่นะได้เป็น6นะครับ6ตรงนี้บวกด้วย4คงที่นะได้เป็น0นะครับผม ส่วนจับคู่นะครับงวดนี้นะครับงวดนี้เราจะจับคู่กันเป็น6นะครับ6 5นะทุกท่านนะ 66นะครับ แล้วก็60นะฮะ75นะครับผม76นะครับ แล้วก็70นะครับผมนะสำหรับแนวทางนะฮะงวดประจำวันที่1นะมิถุนายน 2565 นะครับผมนะ เดี๋ยว capture ไว้ได้เลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะฮะ ก็ลองจับดูนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่า งวดนี้นะครับงวดนี้เนี่ยเลขชนกันหลายตัวมากนะครับเลขชนกันหลายตัวมากนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรที่เราคำนวณเนาะเป็นหลัก10นะครับผมแล้วก็หลักหน่วย เนี่ยนะครับ นะ ใครชอบสูตรนี้ก็ลองจับดูได้นะครับผม นะเป็นการคำนวณเท่านั้นนะครับ โอเควันนี้มีชนอะไรไหมนะครับก็ถ้าเลขชนกันนี้เขาจะมานะครับอย่าง0นะฮะ0เนี่ยก็มานะครับ0นะ0กับ9ก็มาอันนี้ก็0 0นะครับผมก็มาเหมือนกันอันนี้ก็0 0เหมือนกันก็มานะครับ ส่วนงวดนี้นะที่ชนกันก็เป็นกับ66นะครับ6อันนี้นะครับ6อันนี้นี่หลายสูตรนะครับหลายสูตรนะที่ชนกันนะฮะหลายสูตรมากนะครับ เดี๋ยวผมจับมาให้ดูนะทุกท่านนะโอเควันนี้ผมไปแล้วยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะโอกาสหน้าสำหรับนี้ผมต้องขอตัวนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม